ใส่เท่าอันนี้เบิ่งก่อนนะ แม่นเฮ็ดหยังอยู่น้อเพิ่นน่ะก็ได้แม่ทองเอ้ยแม่ทอง
จ้า
ปาดผู้สาวจะได้คือเว้าหวานเถอะน้อ คนชิงข่อยก็ลูกทนตัวคันเว้าหวานจังซี่
โอ้ย อันบ่ได้เห็นหยังดอกย่ามพอเศรษฐี ผู้ขาเป็นสีปวดปวดขาไหม
นั่นแล้ว
ปีนี้บ่คือเก่ายังวะ
อยากได้คนหนวดบ่ล่ะ
โอ้ก็อยากมีไผสิบีบให้เว้าคือเนาะ
เอามันก็มีอยู่คันอยากได้นั่นมันสิมีคนบีบคนนวดให้อยู่ดอก
ผู้ใดสิบีบให้
คอยบีบให้ก็ได้
ติ โอ้ยก็อยากอายใจเจ้านายนี่ล่ะบ่หารดอกผู้ขาบ่หารใจดอก
โอ้จัง บ่หันใส่วะติ
จ้า
ป้าแม่ทอง เจ้ามาอยู่น้ำข่อย10 ปีแล้ว
10แล้วเนาะแต่ปีอัน57พุ่นเนาะ อันนี้ปี67แล้วเด้นี่
อัน แม่น
จ้า
อันเจ้ามาอยู่น้ำข่อยนี่แม่นเจ้าป้าลูกป้าผัวมาแล้วติเดี๋ยวบอกจงเว้านี่แม่
โอ้ยป่าแล้ว
โอ้ยเป็นโสดตัวสันบาใดอ่ะ
โอ้ยโสดโดนแล้วย่าพอเศรษฐี
สัมพ่อละแม่เนาะ
คันมีลูกมีผัวอยู่บ่ได้โดนปานนี้ดอก
โอ้จังสันดอกว่าติ
สังเกตเบิ่งโลดคือพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมู่นางฟังเทศอยู่นี่ละ
เป็นอย่างแม่ทอง
อันนางโดนโดนนี่ซุ่มบ่มีผัว
ซุ่มโสดว่านเถาะ คันแม่นซุ่มมีผัวเด้
บ่นางโดนปานนี้
เป็นหยัง
เขาก็จะโทษน้ำฟ้าวมาแต่แม่เท่านี้ข่อยบ่ทันได้กินข้าวง่ายอยู่ ที่เป็นยังฟังยังกระดอกกระเดี่ยวแต่หลวงพี่เอมาเทศแต่บ่ต้องไปฟังดอกหาเขาข่อยกินพี่ ฟ้าวอีหลุกอีหลุนสันตัว
<laughs> โอ้แสดงว่านั่งอยู่นี่มีแต่คนโสดเบิดติสันเนาะ
คนโสดนั่งอยู่นี่คนโสด
โอ้โสดจังค่อยได้อยู่ดนว่าติ
จ้า
คันบ่โสดนี่คือสิกลับบ้านดนแล้วเนาะ
แมน
ป้าแม่ทอง เจ้าโสดดนดนจังสีแม่นเจ้าน่ะมีความคิดตะเนาะแต่แน่บ่สันเด้อเดี๋ยวนี้
ยามพอเศรษฐีก็ได้
คันแม่นมีผู้เอาคันแม่นมีผู้อยากได้เจ้าสิว่าใดเจ้าสิเอาบ่
โอ้ยผู้ใดสิมามักผู้ขาชาติเกิดได้ใหญ่มาทุกยากปากหมองทั้งทุกข์ทั้งจนปานนี้ บ่มีผู้ใดเอาผู้ขาดอกย่าพอเศรษฐี
โอ้บ่มีไผเอาดอกว่าติ
จ้า
อยากอายสิ้นซาตาเจ้าของ
แมน
มันมีผู้อยากได้มันมีผู้อยากเอาเจ้าอยู่
ผู้ใดอยากได้ผู้ขาผู้ใดมักผู้ขาเดี๋ยวนี้
พูนเท่าอยู่บ้านอัน บ้านตะดอนนั่นล่ะแต่ว่าคุมแล้วบ้านแล้วอยู่คุมวัดพุ่นนะ
ผู้ใดล่ะ
เท่าพ่อใหญ่ค่ำนั่นล่ะ
พ่อใหญ่คำ เอาพ่อใหญ่คำบ้านตาดอนนี่ก็มีย่าพอเศรษฐีผู้เดียวตัว
แล้วก็ค่อยนี่แหละเนาะ
ที่ เอาสิมามักหยังผู้ขาบ่ยันพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านตาดอนเว้าพื้นเว้าขวัญตี
ย่านเขาเว้าเพื่อน ผู้ใดเว้าเพื่อนเดี๋ยวนี้
วายนั่งอยู่นี่มิตรปากเป็น
<laughs> อันแม่นแท้อันซุ่มไปวัดดุหันติ
ชุบไปวัดแห่งเว้าดี
ว่าจังใด
ไปตัวหลวงพ่อ
ว่า
หลวงพ่อ บ่รอดดอกแม่ยายใบตายแท้
<laughs>
บ่เกิน3 มื้อตายแท้ยายใบหลวงพ่อ
หลวงพ่อว่าจะได้บ่เนี่ย
หลวงพ่อก็คิดนะตัวบัดนี้
คิดว่าจะได้
คิดน้ำซ่องตัวบัดนี้ เอ๊ะสิตายเมื่อใดนอนี่นอ จะได้ไปซื้อเลขจะไปซื้ออันหาเงินมาซื้อเลขแต่ตัว
สิเส้นเลขไว้เลยเตี้ย <laughs> โอ้
โอ้ยผู้ขาบ่หารเขิดดอกหญ้าพอเศรษฐีเว้าจังเว้าหญ้าพอเศรษฐีมักผู้ขาสติ
ข่อยมักเจ้าได้แม่ท้อง
เอาสิมามักจะได้ผู้ขาเป็นหนี้เป็นสินต่างหลายบาทหลายตังบ่ท่านได้ใส่บ่ท่านเหมิดอยู่
มันเหลือหลายบันไดเดี๋ยวนี้หนี้สินเนี่ย
เหลือ 2,000 เนี่ย
2,000 บาท
จ้า
โอ้เฮ็ดงาน10 ปีแล้วยังใส่บ่ทันเบิดอยู่ตัวเนี่ย
เอากับบ่ท่านเหมิดตะนอกับเงินเดือนกับบ่ขึ้นให้แน่นอนเฮือ
เอาก็อยากห้อย อยากขึ้นเงินเดือนตี
เอาก็อยากขึ้นเงินเดือนตะนอ
อยากให้มันเบิดหนี้บ่คัน
แม่น
ก็มาเอากับพี่คำสิ เดี๋ยวพี่คำจะโละหนี้ให้เลยวันนี้เลย
ห่วย ผู้ขาแต่งงานกับย่าพอเศรษฐีหนีรุ่นเลย
รุ่นเลยแล้ว
เอา
ขึ้นเงินเดือนให้พร้อมอยากได้หลายบันได
คือดีแท้
เอาก็ดีเหรอเนาะ
เอาบ่พอใหญ่ พอเอาอยู่พอนะ ป้า
พวกเอาอยู่ว่าสันว่าโอ้มันกับพวกเอาไตว่าปุ่นแล้วไม่ใหญ่ทั้งหลังว่า
2,000เนี่ยแต่ง 2,000เนี่ย แถมบ่ได้โละหนีซื่อๆแม่
บ่ได้ลดนี่ก็แต่ง 2,000 ก็เพิ่มเงินเดือนให้อีกอยากได้เท่าไหร่
พอใหญ่แต่งงานจักบาทที่พอสมัยนั้น
300
900ปา
โอ้นั่นเห็นบอก900เนี่ย
ด
2,000เนี่ยมันหลายบ่ได้เนี่ย
ปาดหลายตัวนี้เนาะ ย่าพอ
จ้า
คันว่าย่าพอมักย่าพอหักเอหลีเนาะเอาจังสี่ซะ
เอาจังใดล่ะ
เดี๋ยวผู้ขาเปลี่ยนทาอีกก่อน
อ้าว
ผู้ขาปวดขาเว้ย
นั่นแล้วสิได้นวดขาให้คนได้อยากได้มีอยากมีหมอนวดประจำตัวบ่ล่ะ
เอาสิซะ
เอาจังใด
คันว่าย่าพอมักย่าพอหักอีหลีนี่ ซื้อท่องให้ผู้ขาใส่ในเอาคันว่ามักนั่น
โอ้ คือมาแพงแต่เนาะ 36,000 พุ่นเด้อทองบาทหนึ่งก็ได้
เอาเท่าใดก็สร้างแล้วซื้อใส่ข้อให้เกิดได้ใหญ่มาแต่น้อยเท่าใหญ่นี่บ่เคยได้ใส่สร้อยข้อทองคำน้ำบานน้ำเมี่ยงเพิ่นจักเทีย
โอ้อยากได้สร้อยคอ
อยากได้สร้อยใส่ข้องามๆเพื่อความมั่นใจว่าย่าพอนี่มักผู้ขาหักผู้ขาอีหลี ซื้อให้ใส่จักเสียนแน่เห็นว่าเป็นเศรษฐีนั่น
เอาเดี๋ยวค่อยซื้อให้เจ้าใส่ก็ได้แม่ทอง
เส้นซ้ำใดล่ะเส้นจักบาทล่ะ
เส้นละบาท
ซ้ำใดเส้นละบาท
ซ้ำเสียกขาวๆหน่อยๆนี่
เนี่ยเส้นละบาทนะ โอ้ยเนาะเส้นละบาทนี่ผู้ขาว่ามันบ่สมเศรษฐี
ฮะ
มันบ่สมเศรษฐี
เสียวซ้ำใด
เอาซ้ำนั่น
ซ้ำใด
นั่นแม่นน่ะสีเทาๆนั่นนะ
เนี่ยเสือกโอ้อันสายไฟสีเทาอ่ะ
บ่ซ้ำขาพัดลมสีเทานั่นแม่
โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้
นั่นแล้ว
อีพ่ออีแม่เอ้ยเหงื่อข่อยแตกแล้วบัดนี้
เอาเศรษฐีเนาะ
ท่องบาทละ 36,000 พุ่นได้เธอ
เออเท่าไหร่ก็สิเอา
สิเอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
เออเอาว่าแต่ซื้อให้
เอา
ให้บ่
ซื้อ ให้ก็ได้ซื้อให้ก็ได้
โอ้แสดงว่าเรามักอยู่
โอ้ย
คันเราบ่มักเราบ่กล้าซื้อให้ บัดนี้ได้ทองแล้วผู้ขายอยากใส่ตุ่มหูบัด
เอาเนี่ยอยากได้ตุ้มหูอีกละ
อ้าวธรรมดาเนาะมีสร้อยข้อทองคำกับมีตุ่มหูเห็นบ่เหลียวไปอีพออีเมียพ่ออีแม่ใหญ่ใส่เหลี่ยมยำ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 งามจังหยังนี่
โอ้อยากมีคือบ้านคือเมืองเพิ่น
แม่นแต่ผู้ขาจะเป็นวงใหญ่
โอ้วงใหญ่ๆคืออันซุ่มเมียฝรั่งเขาใส่
ๆเออ
เอาได้สิซื้อให้ใส่ก็บ่ยากดอก
วงจำไหนเอานั่น
นี่ซ้ำฝาเอ็มลอยนี่
ฝาเอ็มร้อยเนี่ย
เออใหญ่เด้หั่นน่ะ
โอ้ยผู้ขาบ่มักเว้ย
นี่
บ่มัก
สิเอาซ้ำใด
เอาซ้ำนี่
ซ้ำใด
ซ้ำตะเกียงพัดลมนี่
ว้าว
เออ
ตายบ่นี่ตายตายตาย
มันยังใหญ่ดี
ทุกข์กับบัดนี้ละเศรษฐีคำเอ้ย
ให้บ่
เอาเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ดอกบ่ยากดอก
สร้อยก็ได้แล้ว
อืม
ตุ้มหูก็มีแล้ว
อืม
บัดนี้คนแต่งงานกันก็ต้องมีแหวนหมั้น
โอ้อยากได้แหวนอีกติเนี่ยแม่
เอาก็ได้อยากได้แหวนอีกตัวเนาะเฮอ
โอ้เอาแหวนก็สิซื้อให้ก็ได้ดอก
เออ จากวง
เอาแต่งกันหมั้นกันเขาก็ใส่นิ้วเดียวนี่แหละนิ้วนางข้างซ้ายเนี่ย
มันก็แมนอยู่มันบ่สมเศรษฐีผู้ขาบ่เอาดอกวงเดียวนั่นน่ะ
โอ้ยจะมาย่องเอาแต่บูเพิ่นนี่ก็ได้
เอาก็บ่สมเศรษฐีนอนแต่งงานลังเทือนลังที่ก็ให้มันสมหน้าสมตาไปเลยแต่เขาเฮ็ดบุญหาแม่ยายใบมื้อนี้เขายังจ้างหมอลำเห็นบ่
โอ้
แม่น
เขาจ้างหลายปานใดฮึ
บ่จัก
ติ
เออ
โอ้ เอาจังซี่ก็ได้เอาเจ้าอยากได้วะติเอาเดี๋ยวข่อยสิซื้อให้เจ้าใส่ก็ได้แม่ทอง
อยากได้ จากวงล่ะ
เอาก็หมั้นกันแต่งกันสิใส่วงเดียวตัว
บ่ผู้ขาสิใส่ซุนิ้วเลย
บ่อยากใส่10 นิ้ว
เออ
เอาใน10 นิ้วเจ้านี่เจ้าอยากใส่นิ้วใดให้เจ้านับนิ้วเบิ่ง
ผู้ขา ใส่ซุนิ้วเลย
เออนับเอาอยากได้นิ้วใดแน่
อีหลีเตี่ย
เออ
1 วง 2 วง 3วง 4 วง
เลือกเอาโลด
5 วง
ให้มันพอใจ
6 วง 7 วง 8 วง 9 วง 10 วง 11 12 13 14 15 อะ
ห่วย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  เดี๋ยว เดี๋ยวเว้ย
เนี่ย
เว้ยเว้ยเว้ยนิ้วจะได้มาฮอด15 นิ้วเนาะบัดนี้เนาะ
นิ้วตีนนี่แหม
เว้ย มันก็โพดโพดออกเว้ยเห็นแต่ว่าเดี๋ยวเอาของเข้ากระไดเป็นเลือกเอานับเอาเนาะ
อ้าวมาจากสมเศรษฐี
โอ้ย10 นิ้วก็พอแล้วล่ะเนาะ
10 นิ้วกับพ่อตี
10 นิ้วก็พอเอาแต่นิ้วมือก็พอ
โอ้ยสมมติว่าใส่เนาะใส่ข่อยซอยนี่เสียนบักใหญ่เนาะ
เออ แม่น
อันตันอันตันไว้นี่
เออ
ตุ่มหูกับตรงเลงตรงเลงบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
พุ่น ทอดตะแกรงพัดลม
เออแหวนกับ10 นิ้วข้างเทิง10 นิ้วทั้งล่าง
เออ
ย่างแต่ตีนบ้านหอดหัวบ้านเนาะ
เออฮอดวัดย่างตั้งแต่วัดกลับมาพี่ขึ้น
เออ แม่ยายแต๋วเห็นนี่เล่าทวงเลย
ทวงว่าจะได
มึงเป็นอย่างอีกกะเลิงแล้วก็ <laughs> เราที่วางสิล่ะ
มันก็ปวดท้องเนาะ เจ้าก็ได้เนาะแม่ท้อง
โอ้ เอาเป็นอันว่าผู้ขานี่ ตกลงเด้อยาพอเศรษฐีเด้อ
เป็นอันว่าตกลงปลงใจแล้วแม่นบ่
แมน
อันเจ้าสิให้ข่อยอันไปเล่าพี่เล่าน้องบ่มื้อเฮากินดองหั่นสิให้พี่ให้น้องฮู้บ่มื้อเฮาแต่งงาน
บ่ ต้องเล่าดอก
บ่ต้องเล่า
คุณโยมเอ๋ยจบจากซุ่มม่วนสร้างฟังทางแมวลองเบิง เป็นเวลานั่นถึงเท่าตาเงินภาคบ้านแต่ไกลข้างห่างแม่ทองขอท่านกินเลี้ยงทองไปทุกทัวตามภาษาวาสนาสั้นตาลดตามต่อยเกินเข้า บัดนี้ฟังพอยังเงินเล่าสิเว้าจับสำเนาเว้าอีกที เมียได้ดีเล่าบ่หูสิจ้าตานว่าจังใด เว้าเบิ่งดูพอยังเงินเอ้ย
บัดนี้ย้อนมักเว้าถึงเฒ่าตาเงินอีกเทื่อ ปาเมียมาได้10 ปีแล้วนี่เหลิม ทุกข์คือเก่า เป็นหางปาจังไหนมันทุกข์มันยากมันลำบากย้อนหมกไก่นี่ล่ะอาเอ้ย จักสิว่าจังใดไปรับจ้างรับบายทั้งใดกัดเขาก็โกงไม่ไงห้องไส้ว่าสมบัติย่ามจ่ายเงินบ่ให้มือละ300 บาทจ้ามจ่ายให้40 บาท เอาจำนั่นแหละเจ้าเถ่าพอยังเงินเรียกให้พวกปีปีนี่พานามันบาแหม คันว่าไปทำความสะอาดสวนว่าจังกะเฮ็ดเฮียนไปก็เอาว่าจำบัตรเสียให้20 บาทพอก็ได้ว่าอ้าวพอได้อยู่ได้กินสะดอก จากว่าเป็นจังไดแม่ท้องก็ได้บ่ได้ยินข่าวยินข่าวสัญญากันกันไปรวยก่อนนี่ไปพ่ออยู่ตูบอยู่กระท่อม หลังมันออกจากกันมา ไปปี2 ปี3ก็ยังอยู่ดอกแม่ใหญ่เสาตั้งเธอเลอ หลังคาน่ะล่มพัดบาง3 ปีก่อนออกมัด ปี4 ปี5ไปอีกเสาก็บ่ยังปวกกินหมด เมื่อขึ้นบ้านขึ้นก่อนก็เลยไปนอนอยู่ในวัดนี่แม่ใหญ่ รถฝันเห็นเมียนั่งอยู่ทั้งหลังสร้างพุ่นละ แล้วควักมือเอิ้นเอาข่อยมาแม่เท่าเงินมาแม่เท่าเงินพะนะ อยู่ในความฝันผัดเสด็จจังเตออุ้มแมวแลนน้ำก้นแม่ใหญ่ แล่นไปสิไปหอดบัญชามาคานเนี่ยจะได้จังตื่นบัน เอากูฝันตนขึ้นว่า ก็ได้มานอนอยู่ข้างเมมโอ้มันเป็นจังได้แม่ท้องสมามิดมามีแท้กูกะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ก็จึงบ่เห็นสนเห็นตายพ่อใหญ่เศรษฐีกะสมามิดแท้ คือมันตายเดี๋ยวเพราะอีห้าเด็กไทยนั่นอะไรไม่ไง บ่ได้ดอกย้ายสิไปถามข่าวน้ำพ่อใหญ่เศรษฐีซะก่อนหลังจากนั้นเฒ่าตาเงินก็ดันด้นเพื่อจะไปเยี่ยมศรีภรรยาเก่าของตนถึงบ้านเศรษฐีคำ เมื่อไปถึงแล้วจึงออกเอ่ยเผยวาจาออกไปว่า แม่ท้อง แม่ทอง บ้านนี่แม่คือมิดแต่เขาว่าเป็นคนใส่ซื้อแม่ทอง
ผู้ใดมาเอิ้นข่อย
อันเป็นบ้านเศรษฐีคำบ่นอนี่เนาะ
บ้านพ่อใหญ่เศรษฐีคำนั่นล่ะมาหาเราตีเราบ่อยู่
อันเพิ่นไปใส่เนาะว่าสิมาถามอันข่าวคน
เราไปเก็บหนี้ทั้งลุงตะเคียนพูน
ไปตั้งหลวงตาเคียน
เจ้ามาใส่หนี้ติตาเอ้ย
โอ้
เจ้ามาใส่หนี้หรือเจ้ามาตัดดอก
มันถามไว้เนาะบ่ นี่ก็บ่ได้ใส่ดอกก็บ่ได้ตัดดอกมาถามข่าวคนจะดอกอัน
เราบ่อยู่เราบ่อยู่
เจ้าเป็นคนใส่เพิ่นบอกก็ได้ยินแต่เสียงมันอยู่ใส่เดียวนี่
ข่อยเป็นเมียเพิ่นข่อยบ่ได้เป็นคนใส่ข่อยเป็นเมีย
นี่ยายเหลิม คือว่าตายเหรอเมีย เอาซุ่มมีเงินมันมียาสูบขึ้นบ่ น้อยเนาะ อันเมียนั่นซื้อว่าจังไดน้อยข่อยถามแน่
แม่ทองเหมยไทยสงฆ์
วัด แม่เยทองเหมยไทยสง ตะกี้แผ่เป็นทองเอิบโพกลางได้ยาย แม่ทอง
เออ
เจ้าอยู่ใส่ยังคือซื้อ
เอาเสียงจะมาคุ้นแต่เสียงนี่แม่
ใส่อยู่ใส่ยังเจ้านี่แม่
พี่แม่
ใส่
เหลียวมาพี่
เกินตาแซงบากผ้ากับสอนเถ่านางเฝ้าอยู่อยู่ใส่
อยู่พี่
ใส่
โอ้ย
โอ้ยเอา
เอาเถาเงินตอนนั้นแม่
เจ้าสมอแม่ทอง
โอ้จะมาจ้อยแต่เท่า
โอ้ยเขาบ่ได้กินเถ่าเอ้ย
บ่ได้กินแล้วมาซาเนาะ
มันก็ว่าอยู่แต่มันหลงทางอีหาขวดขี่มันพากูไปทั่วเทียบทั่วเดียว
ก็แม่มาหาโมงก็จะได้กินเข่าอยู่นั่นแล้ว
โคตรพ่อ
แต่เรียกตนเถอะจ้อยกะจ้อยแห่งกะแห่ง
โอ้ยบ่อยากเบาดอกเถ่าเอ้ยความทุกข์ความยากความลำบากนี่แหละคนทุกข์
โอ้เจ้าสำบายดีบ่เท่านี้
กันแน่บ่แน่ไปทันละสิ้นซาตาวาสนากะซ้ำนี่ละเถ่า
โอ้ข่อยรวยแล้วเด้เท่า
จังว่าขอสีท่วงเจ้าอยู่สมะอ้วนตูอ้วนตุยสมุภูขาวจุนพูนเถ
โอ้ยข่อยรวยรวยเงินรวยทองแล้วเท่า
รวยแนวใดเจ้า แน่เท่า
เฮ้อ
เจ้าไปอย่างเจ้าไปเอาทองเพิ่นมาใส่จังสั้นบัน
หมวยทองข่อย
เจ้ายัดสีเว้าไรถอเจ้าของเงี้ยนเพิ่นบ่อยู่ไปอย่างจังลูลาปลาเปียของเงี้ยนของซ่านเอาไปพอสิบ่
โอ้ย บ่แม่นเจ้าจะเข้าใจผิดเพราะเยเศรษฐีเราให้ข่อยแล้ว
ให้อีหยังให้เพิ่นให้โบนัสสิมาให้โพดให้โพดเจ้าก็บ่เสียเจ้าจะไปทุ่มทำงานกับเจ้าหน้า20 30 ปีเขาไก่แค่หน่อยๆเท่านั้นเขาบ่ให้หลายเต็มตีนเต็มข้อปานนี้หรอก
เอาข่อยมันคนพิเศษแม่เฒ่า
พิเศษจำใดแม่ท้อง
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะเฒ่า
ธรรมดาแต่พิเศษ
แม่น
เริ่มสิงงเลยยังเหลือมือบาน
เอา หนี้สินนั่นเพิ่นก็ยกให้แล้ว
ธรรมดา เมดแล้ว
หมดแล้ว
ว้าย
บัดนี้พอตำรวจหนี้วิทย์สินแล้วเพิ่นก็บ่เอาเงินนำเฮา
เอาคือดีแท้
บ่เอาเงินนำข่อย
เจ้าเลยมีเงินมีทอง
พอก็มีเงินเมียก็ละบันเพิ่นก็เลยว่า บ้านแล้วนี่เพิ่นก็เลยโอนให้ข่อย
ป้า
รถก็เลยเป็นของข่อยทองก็เลยเป็นของข่อยทุกสิ่งทุกอย่างซื้อข่อยหมดแม่ทองเหมยไทยสงเขา
เท่าอยู่เท่าเจ้าจะบอกหยุดหยุดหยุดห้ยุดซะก่อนเท่าย่ายหยุดหยุดซะก่อน
โอ หาเบิ่งกูตกใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เริ่มที่สงสัยแล้วบัด
สงสัยยังเถ่าตอนนี้
เฮียนกะโอนให้
เออ
เงินเก่าให้
เออ
หน้าเก่าให้
แมน
ข่อยถามแต่ว่าข่อยเป็นเมียเล่า เราตอบว่าเป็นเมีย เมียเราตายบ้าข่อยสิถามเท่านี้เบิ่งคักๆอันนี้ข่อยถามเจ้าคักๆเบิ่งกันน่ะ
ถามหยังพอเฒ่า
อันเจ้าไปหยังกับเพิ่นเกาะ
ข่อยแต่งงานกับเพิ่นแล้ว
ฮะ
แต่งงานแล้ว
แต่งแล้ว
แมน
แต่งจักปีละเธอ
แต่งได้3 ปีสิเข้านี่ล่ะเฒ่า
3 ปี
เออ
จำพ่อเด้อคนมีเงินมีทองผู้จบผู้งามอ้วนท้วนสมบูรณ์
เป็นหยัง เออ
ข้อยก็บ่ว่าเจ้าดอกแม่ทองเอ้ยดีใจนำเจ้าอยู่สนะ
เอาในฐานะเจ้ามายามข่อย ให้เจ้าถ่าข่อยจะข้าวเด้อเฒ่าเด้อข่อยสิมีแนวฝากแนวตอนเจ้าเด้อ
เอาแต่สิสงโตนนั่นเถาะ
ไม่ยังสงตน
สงสารนั่นล่ะ
โอ้ยหาขวดซุบข้อคนเอ่ยจะมายันจะข่อยได้ลื่นเนาะ เฒ่าเอ้ยถ่าจะข้าวเด้อ แม่ใหญ่เอ้ยตะกี้ตะกอนเคยสัญญากันไว้ พ่อใหญ่เหลิมเอ้ย สัญญากันไว้เด้อพอเหลิม คันผู้ใดรวยกันแล้วรวยก่อนกันแล้วสิบ่ทิ่มกัน คันผู้ใด ทุกข์ผู้ใดจนก็สิซอยเหลือกัน เท่าเงินเราทุกข์คือเก่าข่อยบัดรวยบ้ามายามมือนี้ ข่อยสิเอาบักอือให้เราจังหน่วยก็ดอกแม่ใหญ่เอ้ย แต่ว่าในบักอือนั่นทองคำเด้ก้อนทองกำปั้นนี่ เฒ่าเอ้ย เฒ่า อ้าวนี่บักอือเฒ่าไปหนึ่งให้กินเด้อเฒ่าเด้อ
ใช่ล่ะ
บักอือ
บักอือ
เออ
โอ้ยฝากหยังบ่ฝากฝากบักอือ ผู้อยู่ตั้งไต่บ่ขอจักหน่วยนี่ได้ปะ อัน ปกติ ข้าว
เออ
บักอืออีหลีนี่บ่เดี๋ยวนี้
บักอือเจ้าสิแบ่งแม่ใหญ่นั่นก็จะแล้วแต่เจ้าเด้อข่อยบ่ว่าเจ้าเด้อ
FC ข่อยได้เท่านี้
เออนั่นล่ะเจ้ามันก็สมจังซี่ล่ะเฒ่า
วาสนาข่อยไปใช้ข่อยพอแต่จักซี่
เออ นั่นล่ะ วาสนาเจ้า เทศอยู่บ้านเคลื่อนมือก้อนกับจังซี่ล่ะ
สิ้นข่อยอีหลีเท่าเอ้ย
ไปเทศบ้านเคียน เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเว้าดูไหลเขาสิแห่ลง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  เฝ้าลง จ้า
อ้าวขอบคุณขอบคุณนะสแม่ท้องเด้อ
เออไปเท้า
โอ้นายเด้เนาะ เบ้าละว่าสิเบิงสิแล่ท่วงท่วงคือว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำ แนมไปในครัวคนใส่กับข้าวกับน้ำลืมลำลืมลำสิปั้นข้าวใส่มือจักปั้นกับบ่ปั้น ให้บักอือแขวสีแหนกับบ่มี เฮ็ดจังได๋ล่ะบักอือหน่วยนี่บัดนี้ โอ้ยหน่วยใหญ่ก็ใหญ่อุบาทอุปโลภางาน สิแม่นเราเฮ็ดให้บักอือก็บ่จักดอกจังเอาบักอือฝาก ว่าได้ดอกไม่ใหญ่บักอือหน่วยนี่คันเอาไว้หลายมือมันก็สิเน่าก็สิแม่ง
แล้วดีมือถาเอาเลยบักอื้อน่ะ เออ
อีนี่ปะนะ อีใดเลยอีน้ำกันสามอีได้อยู่นี่
สั่งเล่าทำแม่ เราสิเอาบักอือน้ำเถาเงินนั่น
อ่ะหลังจากนั้นเฒ่าพ่อใหญ่เงิน จึงเอาฟักทองที่ยายทองให้นั้นไปถวายแก่หลวงตาก็มีนกาละครั้งนั้น
บ้าแม่ใหญ่ เมื่อวานก็เอาเฟี้ยงให้งัวอยู่หลังบ้านข้อยแนมมาหน้าบ้านก็ไปเห็นยายทองยืนคุยกับผู้ชาย เอาข้อยคือสงสัยแต่เฒ่าอันนี้คุยกับผู้ใดนอวะ บ้าสิเอิ้นแม่ทองมาถามมันก็น่าคุยกับผู้ใดเมื่อวานนี่ แม่ทองไอ้แม่ทอง
ผู้ขา
เมื่อวานเจ้าคุยกับผู้ใดแม่ทองอยู่หน้าบ้านข้อยเห็นเจ้าคุยอยู่หั่นแม่
เท่าเงินตัว
เอาเฒ่าเงินผัวเก่าเจ้าหั่นติ
แมน
ว้าย เรามาเยี่ยมมายามเจ้าจังสิแม่นเจ้ามีหยังติดไม้ให้ติดมือเพิ่นบ่ละเฒ่า
ผู้ขาเอาบักอือให้แต่ว่าข้างในเป็นทองแทง ทั้งสั่งเล่าบอกแจ้งให้เล่าหนึ่งเห็ดกิน ป่านนี้เท่าเงินเสด็จทองคำก่อนบักใหญ่เล่าหายทุกข์หายจนอะไรเนี่ยพอเศรษฐี
เจ้านั่นเฮ็ดดีแล้วแม่ทองเอ้ยได้กินเต่าบ่ลืมหมา
ผู้ขา
เทวดาเพิ่นย่อยกข้อยขอสรรเสริญเจ้าเด้อแม่ทองเด้อ
ผู้ขา
มวนแท่นอคำเบาทานเศรษฐีกับเมียแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่บันตะดอนเด้ยแปลว่าหักเทียงแท้ตามใจกำดอกไฟเมีย ตอนนี้ขอเว้าเกลือเพื่อกระชับในท่านเด็ดพ่อกวีท่องเพชรเพิ่นยันมันเย้าเยินบังเอิญวันที่สองได้เท่าต่างเงินหวนกลับตาวมาขอเมียผู้เข้าอยากกินข้าวอย่างแห้งเมียจึงถามหยอกแกงถามบางเรื่องบางอือท้องผัวจึงปองใจจาว่าบ่มีแนวหนึ่งจึงได้เอาท่านให้หลวงตาไปบ่มีห่วงเมียจึงทดลองดวงของสามีอีกครั้งหวังอยากให้อยู่ดีจึงรีบจีเขาจีให้อยู่ทั้งในแม่นท้องแทงพอใหญ่เหลือเมยแจ้งให้ผัวทราบหูไปกินถอนยานานพ่อผัวได้แล้วนั่นเฝ้าฟังบ่ได้มองดูเดียวหยางแม่ใหญ่เอ๋ยเฝ้านั่งลงไว้เฝ้าข้าวนางงามไม่แห่งประตำดากพ่อดีเขากีวี่ลงหนองบ่ได้กินสาสัม วันรุ่นมาก็ได้จำกลับมาขออีกเถื่อฟังเบิ่งเมียผู้เข้าสิจ้าเว้าว่าจังใดแม่ท้องเอ้ย
ไผน้อมายืนอยู่หน้าบ้านมาโพพอลอพอลอมาลักของหรือว่าขี่ขโมย
โอ้ บ่เงิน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 
โอ้ยเท่าเงินมารอบที่สองแล้วตอนนี้แม่รอบ้ที่สามมาแล้ว
โอ ย โอ้ย
เท่าเอ้ยเป็นจังไดบักอือนั่นมันบ่
บ่
เอาเจ้าต้มดิหรือเจ้าหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เจ้าเฮ็ดจังไดสั่น
ถวายหลวงพ่อบันตะดอนนี่
โอ้ศาลากสิแล้วบัดนี้ละเนาะยกศาลาใหม่ก็ได้ โอ้ถวายหลวงพ่อแล้ว
แมน
เฒ่าเอ้ยปั้นเขากี้อาทิตย์ก่อนเขากี้ให้นั่นแซ่บบ่
ตกน้ำ
เอาบ่ได้กินติเท่านี้
บ่
โอ้ไปเฮ็ดจี้ทาไหนมันตกน้ำบ่
โอ้ยข่อยก็ย่างขวมห้วยไปแล้วเด้เฒ่า
เออ
ข่อยก็ได้กลับขึ้นมา มางาไม้เอางาไม้งานี่อยู่ฝั่งหนอง
เออ
ล่มซ้อยๆยืนอยู่มาเป็นตะกินเข่าวดีแท้บรรยากาศขาขืนห่างบีออกก็สิค่อยย่ำย่วยย่วยก็สิคืดไปได้คืดว่า
เออ
ลบกลับขึ้นมาก็ได้มานั่งลงเฒ่า
อืม
พอตะโกนหอกทึบรถเฒ่า
โอ้งาไม้หักติ
เก่างาไม้หักเก่ากีตกน้ำโอ้ย
โอ้เขากี้ก็ตกน้ำซ้ำ
เก่ากีตกน้ำ
เอาละเฒ่าเอ้ย
เออ
เทื่อที่แรกเจ้าก็บ่ได้กินข้าวของข่อย
แม่น
เทื่อที่สองเจ้าก็บ่ได้กินเนาะ
จังสั้นแล้ว
เทื่อนี้เทื่อที่สามแต่เจ้ามาขอนี่เท่านี้
แม่นละแม่ทอง
เจ้าอยากกินหยังเว้าสู่ข่อยฟังเบิ่ง
โอ้ยตั้งแต่ข้าวอยู่น้ำกันจังสี่เนาะแม่ทองเนาะ
จ้า
ตื่นยามมื้อเช้ากันฝนตกดินยามมื้อเช้าจังสี่เจ้าเคยกีข้าวใส่ไข่ยัดใส่น้ำอ้อยแม่เฒ่าก็สิแซ่บแต่
โอ้อยากกินข้าวกี้
เออ
เออเอาเท้า
เออ
ถ้าข่อยจะข้าวเด้อ
เอาท่อนตัว
แม่ใหญ่เอ้ยเทื่อที่หนึ่งก็บ่ได้กินเทื่อที่สองก็บ่ได้กินเทื่อที่สามก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยบัดนี้ล่ะข่อยสิมากี้เทื่อที่สามแล้วข่อยสิกี้ให้เล่าข่อยสิกี้เข่าทองหน่วยบักพร้าวนี่ล่ะแม่ใหญ่เอาทองคำยัดใส่ในหั่นคือเก่านั่นล่ะเทื่อที่สามแล้วเฒ่าเงินเอ้ยในเทื่อนี้ข่อยสิกี้เข่าให้เจ้าปั้นทอหัวหมาเหงาเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ยปั้นใหญ่ปานใดล่ะแม่ทอง
ทอหน่วยบักพร้าวนี่แม่
เอาเจ้าเฮ็ดใส่ข่อยติยาย
บ่
โอ้โอ้เอา
มันสิได้กินโดนตัว
โอ้โอ้เอาขอบใจจ้ะแม่ทองเอ้ย
มีข้อแม่เด้
ขอแม่หยังน้อ
อย่าเอาไปกินเลาะนาที่แต่ข้าวกี
แหน่
ให้เจ้านี้ไปกำมองดงดอนบ่อนมอหาบ่อนคนบ่พบพอเด้อเท่ายาสะเผอ
เออ
กินบ่ได้เท่านี้เด้อห้ามกลับเต่าขึ้นมาข่อยบ่หาข่อยบ่เฮ็ดแตงท่านย่อนมั่นคาน
โอ้ย
ถึงสงสารข่อยสิถิ่มแม่รู้ตนปันใดตนของข่อยกะสิปล่อยทั้งสิไปซอยนั่นอย่าหวังทอนให้เบิงเอา
เออ
สิว่าข่อยบ่เบิงเจ้าเว้าทาองค์ก็จำเป็นย้อนข่อยเห็นตั้งสามที่พบผ่านตั้งสามพอ
เออ
เอาไปกินซะเท่าไป
เอาคันสั่นก็ไปได้แม่ทองเด้อ
ขอให้เจ้านั้นได้ประสบโชคความสุข ให้เจ้าหายจากโรคค่าทุกข์ให้มั่งมีคำก่อนเด้อตาเงินเด้อ
เดินตามทาน